เมื่อเราได้รับยามาแล้วนะครับไม่ว่าจะได้ยามาจากโรงพยาบาลแพทย์ที่สั่งจ่ายให้หรือร้านยาก็ตามแล้วเราก็ใช้ยาได้อย่างถูกต้องแต่ถ้าเราเก็บยาไม่ถูกวิธีก็อาจจะไม่ได้ผลการรักษาและอาจจะเกิดพิษจากยาได้นะครับ วิธีเก็บยาเนี่ยง่ายๆเลยนะครับต้องเก็บในที่ไม่ร้อนให้ถูกอุณหภูมิเก็บในที่ไม่ชื้นแล้วก็ไม่โดนแสงครับสำหรับอุณหภูมินะครับอยากให้ดูที่ฉลากยาครับเพราะว่าฉลากยาจะระบุเอาไว้นะครับว่าควรจะเก็บไว้ที่อุณหภูมิเท่าไหร่อาจจะบอกว่าให้เก็บที่ต่ำกว่าสามสิบองศาหรือเก็บที่ต่ำกว่ายี่สิบห้าองศาบางครั้งยาจะต้องเก็บไว้ในตู้เย็นครับที่ สองถึงแปด องศาบางชนิดถ้าเราไปเก็บในตู้เย็นจะทำให้ยาเสื่อมง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นต้องดูฉลากเป็นหลัก ส่วนในเรื่องของความชื้นนะครับเราก็ต้องหาบริเวณของบ้านที่เหมาะสมที่ไม่มีความชื้นห้องน้ำเป็นที่ไม่เหมาะสมเลยนะครับในการเก็บยาเพราะห้องน้ำเนี่ยมีความชื้นสูงส่วนยาบางประเภทเนี่ยถ้าเราเก็บในตู้เย็นความชื้นในตู้เย็นอาจจะทำยาให้เสื่อมสลายได้ง่ายนะครับ ส่วนในกรณีของแสงยาบางชนิดครับมีความไวต่อแสงแสงเร่งปฏิกิริยาทำให้ยานั้นเสื่อมสลายได้ง่ายเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ยาควรจะเก็บไว้ในกล่องทึบนะครับหรือยาที่อยู่ในแผงอลูมิเนียมฟอยล์หรืออยู่ในซองสีทึบอยู่แล้วก็อย่าเอาออกมาให้ถูกแสงนะครับ เพราะฉะนั้นในการเก็บยาทางที่ดีเราควรจะสังเกตบนฉลากกล่องบรรจุหรือข้างขวดครับว่ายาแต่ละชนิดควรจะเก็บไว้อย่างไรในกรณีที่เราต้องการแบ่งยาไว้ใช้เป็นวันๆนะครับเพื่อให้เกิดความสะดวกควรจะหากล่องนะครับที่มิดชิดป้องกันแสงเป็นกล่องทึบนะครับแต่กล่องเหล่านี้เนี่ยโดยทั่วไปไม่ได้กันความชื้นครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการแบ่งยาและยามีแผงบรรจุนะเป็นอลูมิเนียมฟอยล์หรืออยู่ในแผงอยู่แล้วเราแนะนำให้ตัดทั้งแผงครับตัดเป็นเม็ดเล็กตามแผงนะครับตัดแต่ละเม็ดเพื่อแบ่งบรรจุ เพื่อป้องกันความชื้นและแสง แล้วไม่อยากให้แบ่งยาในปริมาณมากครับแบ่งเป็นปริมาณน้อยๆแค่อาทิตย์เดียวนะครับเพื่อทำให้ยานั้นคงตัวและสามารถจะยาไม่เสื่อมสลายได้ง่าย ข้อสำคัญนะครับการเก็บยาควรจะเก็บให้พ้นมือเด็กนะครับไม่ให้สามารถให้น้องๆเนี่ยเอามารับประทานหรือมาใช้ได้อย่างไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก่อนเก็บยาที่ถูกต้องเราต้องอ่านฉลากกล่องบรรจุและข้างขวดให้ดีครับเพื่อจะทราบว่ายาแต่ละชนิดควรจะเก็บไว้ที่ไหน